เรายังอยู่กับธุรกิจ Cotton Rose Hobby Cafe สังคมของคนรักไหมพรมที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ซึ่งตอนนี้กำลังโดนกรรมการถามกันอย่างเข้มเลยทีเดียวครับ แต่จะเป็นอย่างไรต่อไปชมกันครับ
แต่คุณได้สามีรวยป่ะสองคนนี้ คุณสามีคุณรัศวดีนี่สามีรวยป่ะ
ก็
ผมว่าคุณต้องได้สามีรวยแง่ๆเลยว่ะ
เขาก็ยังทำงานอยู่สามีเขาก็ยังต้องทำงานเขาก็ยังต้องผ่อนรถ
ถึงมาทำแบบนี้ได้ไง
คืออย่างนี้ถ้าเป็นข้าวแกง วันนี้เข้ามาทาน เมื่อวานเข้ามาทานแล้ว
จ่ายเงินไปแล้ว
จ่ายเงินไปแล้ว วันนี้ก็ไปทาน
อีกจ่ายอีก
พาเพื่อนไปอีกสองสามคน
จ่ายอีก
พาไปอีก
มีรายได้
เพื่อนรายได้
มีรายได้เวียน
แต่
ทางนี้
คนที่เมื่อวานมาก็ไหมพรมกลุ่มเดิมคุณอาจจะบังคับให้เขาซื้อ3ม้วนไปแล้วคุณต้องซื้อ3ม้วนถึงนั่งได้สมมติถ้า3ม้วน
ไม่ถึงขนาดบังคับค่ะไปทำที่บ้านก็ได้ไม่ได้บังคับ
ใช่แต่ว่า
ยิ่งไม่มีอะไรบังคับใหญ่เลยอ่ะ
คือตอนนี้กรรมการจับประเด็นว่าอะไรก็ได้อะไรก็ได้ฟรีๆไม่ต้องอะไรเหมือนกับไม่มีรายได้เข้านะตอนนี้เป็นผู้ใจดีผู้ใจบุญ
ความสำเร็จอยู่ตรงไหนวัดความสำเร็จจากอะไร
โดนหนักแล้วครับ คุณวาสนามองว่ารายได้อาจไม่มากพอที่จะชี้วัดความสำเร็จ แล้วเอาอะไรเป็นตัววัดความสำเร็จล่ะครับเนี่ย
ความใหม่ของ hobby ตัวอื่นๆที่เราจะเพิ่มเข้ามา อย่างตอนนี้เราอาจจะพุ่งประเด็นไปที่ไหมพรมค่อนข้างเยอะ แต่ว่าในร้านเนี่ยก็จะมีเรื่องของผ้า เรื่องของการทำ DIY เพิ่มขึ้น อย่างเช่นอาจจะเป็น อุปกรณ์ตัวเล็กๆ หรือว่าอาจจะเป็นพวกลูกไม้กระดุมที่เราจะสามารถทำได้สำหรับคนที่พื้นฐานเลยไม่เคย
DIY นี่ก็เหมือนกัน DIY ไม่ใช่นิสัยคนไทยเท่าไหร่อะ DIY เป็นนิสัยญี่ปุ่น
โอ้โห คุณวาสนามองกันละเอียดจริงๆครับว่าทาง Cotton Rose Hobby Cafe อาจวางสินค้าไม่ถูกกลุ่มเป้าหมายนั่นเองครับ
คุณเกิดปี2522ป่ะ
ค่ะ
แล้วเกิดปี209หรือ1อะไร
17ค่ะ
17ใช่ไหม
22แล้วทำไม
ไม่ถ้า18กับ22เนี่ยมันจะเป็นคู่สมพงษ์ที่ทำธุรกิจกันได้
โอ้ขาโหดนี่มองไปถึงเรื่องดวงเลยเหรอครับเนี่ยจะตรวจเข้มไปไหมครับแบบนี้ต้องเรียกท่านสินแสแล้วไหมครับ
เอ๊ะแล้วคุณมาเนี่ยผมไม่รู้ว่าฮวงจุ้ยถูกวันนะเอาต้นไม้ที่ขวางทางเนี่ย ไม่ต้องเดินเลยนี่
บอกว่าต้นนี้เนี่ยคุณป้าเจ้าของที่เนี่ยไปดูมาแล้วเขาบอกว่า ไม่ให้เอาออก
วันนั้นไปฟังอาจารย์ฮวงจุ้ยมาเขาบอกว่าแบบว่าทางเข้าเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นแบบเป็นตออย่างเงี้ยไม่ได้ไง มันเหมือนกับเงินไม่เข้าอ่ะเงินไม่ไหลเข้าอ่ะ
นั่นยังไม่เลิกครับคราวนี้เป็นฮวงจุ้ยครับสรุปว่าจะคุยธุรกิจหรือดูฮวงจุ้ยกันแน่ครับท่านสินแส
รายได้เดือนละ100,000ใช่ไหมฮะ
น้อย
แบ่งเป็นอะไรบ้างอาจจะลองแบ่งให้ดูเล่นๆเลยนะ
ช่วงนี้ก็จะมีไหมพรมค่อนข้างเยอะ
ไหมพรมสักกี่หมื่น60,000 60,000
ค่ะ
อีก40,000ได้จากอะไร
เรื่องของผ้าอาจจะสัก20
ผ้า
งานผ้า
งานผ้าก็คือเงินงาน product ก็คือ80ละ
ค่ะใช่
และอีก20ก็คือขาย
ก็จะมีพวกของ DIY แล้วก็
น้ำดื่ม
อาหารคิดเป็น10 กว่าเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้10 กว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นก็คืออาหารตัดประเด็นไปเลย อาหารนี่คือทำเพื่อให้เขาอยู่ที่ร้าน
ใช่
แต่จริงๆก็คือว่าทำยังไงให้เขาซื้อของในแต่ละวันเยอะที่สุด เป้าหมายของเราคือตรงนั้นมากกว่า
อะไรคือปัจจัยที่ทำให้คุณคิดว่าร้านของคุณเนี่ยจะเติบโต
ในเรามองที่ segment นะคะว่า ผู้หญิงกลุ่มผู้หญิงตรงที่จะมาทำงาน hobby เนี่ยมันเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากหนึ่งเพื่อเป็นงานอดิเรกแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเป็นรายได้เสริมด้วย
หมายว่าผู้ที่มา
รายได้เสริมหรืองานอดิเรกมากกว่า
ก็คือ
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครึ่งครึ่งค่ะ
งานอดิเรก
50-50
50-50
โอ้มีหลายทาง
ผู้หญิงแบบไหนที่รับจ้างถักตอนนี้ครับ
แม่บ้าน
แม่บ้าน
กลุ่มแม่บ้าน
กลุ่มแม่บ้านด้วย แล้วก็มีกลุ่มคนทำงานด้วยค่ะ ที่สามารถที่กลางคืนเนี่ยที่เขาใช้เวลา
มีคนชอบเงี้ยฉันอยากได้ลายนี้วันนี้เธอถักให้ฉันหน่อยอย่างนี้เหรอ
ค่ะมีค่ะ
เหรอโอ้
แล้วตอนนี้ที่เราตั้งใจที่จะโตต่อไปเนี่ยเราตั้งใจจะไปกลุ่มไหน
เป็น hobby ค่ะ
เป็น hobby มากกว่า
ใช่ค่ะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็คือกลุ่มคนที่เดินเข้ามาแล้ว รู้สึกว่าไม่มีเวลาทำตรงนี้เนี่ยก็คือให้เขาเลือกใหม่ ถ้าไม่มีเวลาทำหรือว่าเขาทำงานค้างเนี่ยให้มาทำต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่าคุณทำธุรกิจเนี่ยคุณคิดเอาเองป่ะหรือว่าเฮ้ยมันมาอันนี้แล้วเราก็ปรับไปเรื่อยๆ คุณมีแผนอะไรไหม
ไม่มีคิด
ไม่มีแผนอะไรเลย
ไม่มีคิดเอาเองค่ะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยก่อนที่จะมาเปิดร้านเราเปิดบูธมาก่อนค่ะ แล้วเราก็จะมีเป็นใบให้ลูกค้าค่ะคอยติ๊กว่าที่เข้ามาเนี่ยเพราะอะไร
เหมือนเป็นการสำรวจกลุ่มลูกค้าค่ะเหมือนเป็นการสำรวจกลุ่มลูกค้าว่า
งาน hobby ที่คุณทำเนี่ยงานอดิเรกที่คุณสนใจเนี่ยสนใจในเรื่องอะไร
มีอะไรบ้าง
แล้วก็เราก็จะมาดูว่าภายใน rank ที่ประมาณ 12 อันที่เราใส่ลงไปเนี่ยสามอันดับแรกห้าอันดับแรกเนี่ยเป็นอะไร แล้วเราก็จะจับ
เอ้พวกนี้นะมันเป็น survey นะ และ survey พวกนี้มันผิดพลาดได้นะ เพราะว่าคนบางคนเนี่ยบางทีติ๊กไปให้ตัวเองดูดีไงสมมติว่ากินเบียร์ยี่ห้อละโอ้โหแบบเอายังแพงเลยกลับบ้านกินแบบถูกอะไรพวกเนี้ย แล้วมีหลายบริษัทเนี่ยไปทำถาม survey อย่างเงี้ยแล้วไปทำเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จนะ แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าคุณจะหา consumer insight เนี่ยคุณต้องไปกินนอนอยู่ไป sleep with customer เลยแบบนั้นเถอะ ถึงจะรู้แล้วก็ต้องกลุ่มต้องดูด้วยว่ากลุ่มไหนอ่ะกลุ่มนักศึกษาไปนอนเขาเลย แล้วก็ดีไซน์มาเป็นสินค้าเลยนะพอเราไปถามว่าเออนี่นะคะชอบนี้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 เนี่ย
อันนั้นคือจุดเริ่มต้นที่เราจะมาทำที่ร้านก่อนค่ะอย่างแรก
ผมบอกว่าถ้าจะทำ consumer insight เนี่ยมันต้องลึกไง
ค่ะ
อันนั้นมัน consumer ผิวเผินนะ consumer ผักชีไง
โดนอีกแล้วล่ะครับ ขาโหดมองว่าการที่จะรู้ความต้องการของผู้บริโภคอย่างแท้จริง ต้องศึกษานิสัยของผู้บริโภคอย่างลึกซึ้งนั่นเองครับ
แล้วก็ถ้าไปอยู่ในศูนย์การค้าหรืออะไรลักษณะนั้นเนี่ย ปกติเนี่ยคนก็จะเดินผ่านไปผ่านมาดิฉันไม่แน่ใจว่าแถวนี้เนี่ย ถ้างานแบบนี้ต้องคนตั้งใจมาเลยจริง ๆ เป็น member เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เขาตรงมาหาคุณนะตั้งใจมาหา เพราะถ้าไม่ตั้งใจมาหาดิฉันว่าแถวนี้
คนที่เดินผ่านหน้าร้านนี่ใช่ไหมฮะว่าจะมากน้อยพอขนาดไหน
traffic
เดินไปเดินมาปุ๊บเตะตาเดินเข้าไปไหลเข้าไปอย่างนี้ไม่น้อย
traffic มันจะไม่เยอะ เราต้องการคนที่เดินเข้ามาหาร้านเราเนี่ย ถ้า traffic ไม่เยอะเนี่ยเน้นว่าลำบาก
จริงอย่างที่คุณวาสนาว่าครับ ถ้าจำนวนลูกค้าที่ตั้งใจมาที่ร้านมีไม่มากพอ ก็อาจอยู่ได้อย่างลำบากก็ได้ครับ
ไม่มี
traffic ก็เนี่ยค่ะ คือคนที่เข้ามาดูดเอ๊ะเขาทำอะไรกัน อยากเข้ามาดูว่าร้านนี้เขามีอะไรกัน
คือตรงนี้มันจะมีคนเดินผ่านเอ๊ะไหม
คุณต้องแบบ คุณต้องเป็น Krispy Kreme เลยนะฮะถึงเอ๊ะเอ๊ะอะไรเงี้ยแบบต้องคนมาต่อแถวกัน300กว่าคนเลยนะ
ตอนนี้ค่ะก็เราก็เนี่ยค่ะ พอเขาก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาทำอะไรกันอยากรู้เดินเข้ามา
พูดตรงๆนะคือยังไม่น่าจะเด่นพอ
โดนหนักจริง ๆ ครับวันนี้ แต่ไม่เป็นไร เพราะช่วงหน้ายังมี งั้นตอนนี้เอาเป้าหมายของเรามาสู้เลยดีกว่าครับ
ปัจจุบันนี้รายได้เดือนละแสนจาก100,000ต่อเดือนในขณะนี้ตั้งเป้าหมายว่าเราจะเติบโตไปเป็นยังไงฮะ
300%ค่ะ
300%ไป300,000ต่อเดือนนะฮะ
เป้าหมายระยะสั้นกับการเพิ่มยอดขายเป็น 300,000 บาทต่อเดือน หรือเพิ่มขึ้น 3 เท่าตัวทีเดียวครับ
ถ้าเป้าหมายระยะยาวคือ
เปิดแฟรนไชส์อะค่ะ
เปิดแฟรนไชส์
และเป้าหมายระยะยาวกับการเปิดแฟรนไชส์ร้าน Cotton Rose Hobby Cafe เดี๋ยวช่วงหน้า มาดูกลยุทธ์พิชิตเป้าหมายกันครับ ว่าจะเป็นอย่างไร
อีกหนึ่งกลยุทธ์ค่ะ ก็คือดึงเขามาเป็นหุ้นส่วนค่ะ ก็เป็นความเป็น ownership อะค่ะ
เขาอยากได้เงินไงเขาไม่ได้อยาก
เขาก็ต้องรีบ generate ขาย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 
ไม่อย่างผมเนี้ยให้หุ้นมาเอาไปทำไรวะไม่ได้เป็นตลาดหลักทรัพย์ไม่ใช่เวิร์กพอยต์นี่ขึ้นเอาขึ้นเอาได้นะแต่นี่ Cotton Rose เอาไปทำไมอ่ะหุ้นอ่ะ
เด็ดเด็ด SME การดำเนินธุรกิจในยุคโลกาภิวัตน์การทำการตลาดเชิงรุกอย่างเดียวอาจจะไม่เพียงพอ ผู้ประกอบการจะต้องพัฒนาสินค้าและบริการให้มีความทันสมัยอยู่ตลอดด้วย เช่น การนำเอาเทคโนโลยี Near Field Communication หรือเทคโนโลยีสื่อสารไร้สายระยะสั้น ที่ใช้ได้ดีกับโทรศัพท์มือถือ มาประยุกต์ใช้แทนการ์ดแม่เหล็กต่างๆ เช่น ใช้เปิดปิดประตูของโรงแรม แทนบัตรรถไฟฟ้า หรือใช้แทนบัตรเครดิตในการซื้อของเป็นต้น เพราะนอกจากจะเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าแล้ว ยังเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ธุรกิจในด้านบริการได้อีกด้วย